สเปรย์คลายปวดจากสารเบต้าไพนีนที่วิจัยมาจากมะกรูด วิจัยแล้วเอามาเทียบเคียงกับสารไดโคลฟีแนคที่เป็นยาแก้ปวด
ค่ะ
พบว่าเบต้าไพนีนอะลดปวดได้มากกว่าไดโคลฟีแนคแล้วมันเป็นธรรมชาติ 100%เพราะเป็นมะกรูดสามารถใช้ได้ทุกวัน ไมเกรนก็ได้ปวดหลังปวดขาออฟฟิศซินโดรมนิ้วล็อกได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขันนะคะกับ RSP Innovation Award นะคะของ 2023 ก็คือได้ทำการนะคะประกวดในระดับ ภูมิภาคก็คือชนะมาแล้ว แล้วเมื่อวานเนี่ยได้ทำการประกวดต่อในระดับประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งคว้ารางวัลชนะเลิศไปด้วยนั่นเองนะคะ ฉีดไปแล้วจะช่วยในเรื่องของการแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของกลิ่นที่เป็นอโรมาเนี่ยช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดได้ดีมากๆ ตัวนี้แนะนำค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยส่วนตัวดิฉันเองก็แอบใช้แล้วด้วย